สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้เรามาดูหน่วยบนนะครับ สำหรับหน่วยบนงวดนี้ผมใช้ถึง4สูตรนะครับท่านผู้ชม ก่อนอื่นเรามาดูคำเตือนกันก่อน คำเตือนข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลข เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ <coughs> เรามาดูหน่วยบนสูตรที่1นะครับ หน่วยบนเดินดี จริงๆ4สูตรนะท่านผู้ชมนะ ผมใช้4สูตร หน่วยบนเดินดี4สูตร สูตรที่1 1000บวก10บนคูณ2บวกหน่วยล่างบวก3คงที่ ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวก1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 นะครับ บวกทีละ1แต้ม ผมใช้สถิติงวดที่ออก8 6 3เป็นสถิติงวดแรก สำหรับสูตรที่1นี่ก็17งวดนะครับ17งวดยังไม่หลุดมาดูสถิติแล้วก็มาคำนวณ งวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่17นะครับ17งวดนะ <coughs> ผลรางวัลออก8 6 5เราให้เด่นที่4 5 6 7 8 9 0นะครับ ก็หลักหน่วยมาที่5ถือว่าผ่านนะครับเป็นงวดที่17นะท่านผู้ชมนะย้ำนะ17งวดยังไม่หลุดนะครับ ก็มาที่5หลักหน่วยนะครับ เรามาคำนวณงวดนี้กันนะครับสูตรพันบวก10บนคูณ2บวกหน่วยล่างบวก3คงที่นะครับ พันก็คือ4บวก10บนคูณ2 10บนก็คือ6 6 2 12บวกหน่วยล่างคูณ3หน่วยล่างก็คือ3นะเอ้ยบวกหน่วยล่างบวก3คงที่นะครับ หน่วยล่างก็คือ3บวก3คงที่ 3บวก3ได้6 4บวก2ก็ได้6นะครับ6บวก6เด่นตัวแรกเด่น2 6บวก6ได้2บวกทีละ1แต้ม3 4 5 6 7 8หน่วยบนสูตรที่1นะครับ เด่น2 3 4 5 6 7 8ท่านผู้ชมขอให้เดินต่อนะครับ2 3 4 5 6 7 8ขอให้เดินต่อนะครับ เรามาดูสูตรที่2แสนบวกหน่วยล่างคูณ2บวก3คงที่ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวก2บวก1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 นะครับ ผมใช้สถิติงวดที่ออก8 6 3เป็นสถิติงวดแรก สูตรนี้ก็17งวดนะครับ17งวดยังไม่หลุดมาดูสถิติแล้วค่อยมาคำนวณ งวดที่17นะครับออก8 6 5เราให้เด่นที่1 3 4 5 6 7 8นะครับ หลักหน่วยก็5ถือว่าผ่านนะครับ <coughs> เรามาคำนวณงวด1กันยากันสูตรแสนบวกหน่วยล่างคูณ2บวก3คงที่ แสนก็คือ9บวกหน่วยล่างคูณ2หน่วยล่างก็คือ3 3 2เป็น6บวก3คงที่6บวก3ได้9อันนี้ก็ได้9 9บวก9ก็เป็น8นะครับเด่นตัวแรกเราให้เด่นที่8 8บวก2ได้0บวกทีละ1แต้มได้1ได้2ได้3ได้4แล้วก็ได้5เด่นหน่วยบนสูตรที่2เด่น8 0 1 2 3 4 5 8 0 1 2 3 4 5ขอให้เดินต่อนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ เรามาดูสูตรที่3กันนะครับ สูตรนี้ก็เดินดีนะครับท่านผู้ชมผมเอามาให้ชมถึง21งวด สูตรนี้นะครับแสนคูณ3บวกหมื่นบวกพัน ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวก2บวก1บวก1บวก1บวก2บวก2นะครับ ผมใช้สถิติงวดที่ออก962เป็นสถิติงวดแรกนะ สูตรนี้21งวดยังไม่หลุดมาดูสถิติแล้วค่อยมาคำนวณ งวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่21ผลรางวัลออก8 6 5เราให้เด่นที่6 8 9 0 1 3 5นะครับ ก็ หลักหน่วยก็คือ5นะครับถือว่าผ่านนะ มาคำนวณงวดนี้กันท่านผู้ชมสูตรแสนคูณ3บวกหมื่นบวกพันแสนก็คือ9 9 3 27บวกหมื่นหมื่นก็คือ9พันก็คือ4 9บวก4ได้3นี่ก็ได้7 7บวก3ได้0เด่นตัวแรกเด่น0เด่นตัวแรกเด่น0 0บวก2ก็ได้2บวกทีละ1ได้3ได้4ได้5นะครับ แล้วก็บวกทีละ2 5บวก2ได้7ได้9นะครับ หน่วยบนสูตรที่3เด่น 0 2 3 4 5 7 9 0 2 3 4 5 7 9นะครับ นี่เป็น หน่วยบนสูตรที่3ทั้งหมด21งวดนะท่านผู้ชมนะงวดนี้เป็นงวดที่22ก็ขอให้เดินต่อนะครับยังไม่หลุดนะท่านผู้ชมนะ สูตร1สูตร2สูตร3ยังไม่หลุดมาดูสูตร4ท่านผู้ชมนะ มาดูสูตรที่4นะครับสูตรหน่วยบนสูตรที่4พันบวก11คูณ2บวก102บวก1คงที่ ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวก2บวก1บวก1บวก2บวก1บวก1ผมใช้สถิติงวดที่ออก044เป็นสถิติงวดแรก เรามาดูสถิติแล้วค่อยมาคำนวณสูตรนี้ผมเอามาให้ชม20งวดท่านผู้ชม20งวดยังไม่หลุดมาดูสถิติแล้วค่อยมาคำนวณ งวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่20ผลรางวัลออก8 6 5เราให้เด่นที่7 9 0 1 3 4 5นะครับหลักหน่วยก็คือ5นะ ก็ถือว่าผ่านนะครับ สูตรนี้20งวดนะท่านผู้ชมยังไม่หลุด เรามาคำนวณงวดนี้กันนะครับ1 กันยานะสูตรพันบวก11คูณ2บวก102บวก1คงที่นะครับ พันก็คือ4 11คูณ2 11ก็คือ0 0 2ได้0บวก102 102ก็คือ2บวก1คงที่2บวก1ได้3 4บวก0ได้4 4บวก3ได้7เด่นตัวแรก <coughs> เด่นตัวแรกได้7 7บวก2ได้9 9บวก1ได้0ได้1 1บวก2ได้3 3บวก1ได้4ได้5ท่านผู้ชมครับสูตรที่4หน่วยบนเด่น7 9 0 1 3 4 5 7 9 0 1 3 4 5ต้องบอก FC นะครับว่าทั้ง4สูตรนี่ยังไม่หลุดนะท่านผู้ชมนะ ทั้ง4สูตรนี้ยังไม่หลุดนะครับก็ ผมจะจับชนให้เลยนะ <coughs> เอามาจับชนทั้ง4สูตรนะครับ เนื่องจากใช้ดินสอเขียนก็จะไม่ค่อยชัด เพราะฉะนั้นก็ผมจะพูดให้ดังๆและก็ชัดๆ FC จะได้ยินนะครับ ทั้ง4สูตรเราเอามาชนกันยังไม่หลุดเลยนะครับหน่วยบน4สูตรนี้นะ สูตรที่1 2 3 4 5 6 7 8สูตรที่2 8 0 1 2 3 4 5สูตรที่3 0 2 3 4 5 7 9สูตรที่4 7 9 0 1 3 4 5 ทั้ง4สูตรนี้เราชนกันที่ตัวไหนท่านผู้ชมมาดูนะครับ0ชน3สูตรนะผมไม่เอานะ0ชน3สูตรนะ ผมจะเอาชน4สูตรเท่านั้น นะครับชนกันที่ท่านผู้ชม3 4 5ชนที่3 4 5